ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 22 ตุลาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนนี้U23 ทีมชาติไทยได้ 3 แนวรุกตัวจริงบททีมคู่แข่งเวทีเอเชียในครั้งนี้ โดยทีมชาติไทยอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมลุยศึกฟุตบอลU23 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียมีคิวประเดิมเกมแรกพบกับทางเจ้าภาพมองโกเลียในวันที่ 15 ตุลาคมนี้ โดยล่าสุดมีการรายงานมาว่าโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะในรายชื่อ 11 ตัวจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้วยืนยันชัดเจนธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรและก็เบนจามินเจมส์เดวิส2แข้งจากทางลีกอังกฤษจะยืนเป็นตัวจริงส่วนอีกคนที่คาดกันว่าจะได้ยืนเป็นตัวจริง3ประสานแนวรุกร่วมกับทาง2แนวรุกจากทางลีกอังกฤษนั่นก็คือตะวันโคสุโพแนวรุกจากทางดีกรีเจลีกเซเรโซซาก้าU23 ปีในครั้งนี้ โดย3แนวรุกตัวจริงที่จะบัญชาเกมรุกประเดิมเกมแรกพบกับทางเจ้าภาพมองโกเลียก็มีดังต่อไปนี้ เริ่มจาก1นะฮะธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจากทางเลสเตอร์ซิตี้ คนที่2เบนจามินเจมส์เดวิสจากทางออกฟอร์ดและคนที่3ก็จะเป็นตะวันโคสุโพจากทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดดีกรีเจลีกเซเลโซซาก้าU23 ปีในครั้งนี้ โดยศึกฟุตบอลU23 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมทีมชาติไทยถูกจัดอยู่เป็นทีมวางอันดับที่ 1 ของกลุ่ม J ร่วมสายมองโกเลียเจ้าภาพมาเลเซียและก็สปป.ลาวโดยจะหาทีมแชมป์กลุ่ม 11 กลุ่มพร้อมด้วยรองแชมป์กลุ่มดีสุด 4 จากทั้งหมด 11 กลุ่มผ่านเข้ารอบสุดท้ายไปแข่งขันที่ประเทศอุซเบกิสถานระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 19 มิถุนายนโดยโปรแกรมทีมชาติไทยรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียนั้นประกอบไปด้วยวันที่ 15 ตุลาคมพบมองโกเลียวันที่ 29 ตุลาคมพบทางสปป.ลาวและวันที่ 31 ตุลาคมนั้นพบกับทางทีมชาติมาเลเซียนั่นเองครับ เป็นว่างานนี้นะผมคนที่ 3 ก็มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็คือตะวันโคสุโพคนนี้นั่นเองก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ตัวรุกแนวรุก 3 คนของทีมชาติไทยชุดU23 ปีคนนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กระหึ่มช้างศึก มาดามแป้งเปิดชื่อ2แข้งยุโรป CH44 เสริมแกร่งในครั้งนี้ โดยทีมชาติไทยอยู่ระหว่างเข้าแคมป์เก็บตัวที่ประเทศมองโกเลียเตรียมจะลุยศึกฟุตบอลU23 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 30 ตุลาคมนำทีมมาโดยผู้จัดการทีมชาติไทยคนใหม่มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เรียก4ผู้เล่นจากยุโรปเข้าสู่ทีมโดยทีมชาติไทยชุดนี้มีเป้าหมายเดียวก็คือต้องคว้าแชมป์กลุ่ม J เพื่อจะเข้าสู่รอบสุดท้ายU23 ปีชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอุซเบกิสถานให้ได้สถานเดียวเท่านั้นโดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยสร้างความฮือฮาให้กับทางวงการฟุตบอลไทยโดยการเปิดเผยและก็ระบุชัดเจนเลยว่ารอบสุดท้ายU23 ปีชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอุซเบกิสถานหากทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบนี้ไปได้จะได้เห็นนักเตะพรสวรรค์2คนจากยุโรปสวมเสื้อช้างศึกลงสู่สนามในนามทีมชาติไทยอย่างแน่นอน โดยการที่ประกอบไปด้วยเจ้าหนูจูดสุนทรัพย์เบลกองหน้าหมายเลข9จากทีมเยาวชนสโมสรเชลซีวัย 17 ปีที่ลงสนามกับทางทีมเชลซีU18 ปีไปแล้ว 19 นัดยิงไปถึง 18 ประตูกระทั่งถูกเรียกตัวขึ้นสู่ทีมเชลซีชุดU23 ปีในวัยเพียงแค่ 10 ปีเท่านั้นลงสนามไปทั้งสิ้น 14 นัดทำไป 1 ประตูและก็ลงเล่นกับทางทีมเชลซีU19 ปีชุดยูฟ่าลงเล่นไปทั้งหมด 2 นัดยิงไป 1 ประตูทำไปอีก 2 แอสซิสต์ในครั้งนี้ และรายที่ 2 ก็จะเป็นชยพัฒน์สุพรรณเภสัช กองกลางตัวตัดเกมวัย 10 ปีจากทางเอสโตริลปรายาทีมในศึกโปรตุเกสพรีเมียร์ลีกาลีกสุดทางโปรตุเกสที่คว้าแชมป์กับทางU23 ปีเอสโตริลปรายามาแล้วถึง 3 รายการใหญ่เขาคือมิดฟิลด์เชิงรับที่มีสไตล์การเล่นตัดเกมเด็ดขาดเขาเป็นกำลังหลักให้กับทางเอสโตริลปรายาU23 ปีพาทีมประกาศคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสรุ่นU23 ปีและคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยนัดชิงชนะเลิศหลังเอาชนะบราก้าทีมดังของลีกโปรตุเกสไป 2-1 ในรายการที่ผ่านมานี่เอง กระทั่งช่วงต้นฤดูกาลนี้เขาเพิ่งช่วยทีมคว้าแชมป์เป็นแชมป์ที่ 3 ของเขาคือ Interconnect Castle 2021 เขากำลังจะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในลีกสูงสุดของโปรตุเกสในไม่ช้าก็เร็วนี้ นะแต่ผมเป็นว่างานนี้นะฮะทางมาดามแป้งนวลพรรณก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะพา2คนนี้มาเสริมทัพทีมชาติไทยชุดU23 ปีถ้าหากพวกเขาสามารถผ่านเข้ารอบคัดเลือกในครั้งนี้ได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โค้ชโย่งเจองานหนักรับมือซัมซูดิน โดยลงสนาม1นัด 16 นาทีดีกรีแข้งจูบิแลโปรลีกเบลเยียมตั้งเป้ายิงประตูทีมชาติไทยอย่างแน่นอน โดยทีมชาติไทยU23 ปีภายใต้การนำทัพของโค้ชโย่งวรุษศรีมะคะเตรียมทำศึกลุยรายการฟุตบอลU23 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียจะแข่งขันระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้โดยทีมชาติไทยถูกจัดอยู่เป็นทีมวางอันดับที่ 1 ของกลุ่ม J ร่วมสายกับทางเจ้าภาพมองโกเลีย มาเลเซีย และก็สปป.ลาว โดยจะหาทีมแชมป์กลุ่ม 11 กลุ่ม พร้อมด้วยรองแชมป์กลุ่มดีสุด 4 จากทั้งหมด 11 กลุ่ม ผ่านเข้ารอบสุดท้ายไปแข่งขันที่ประเทศอุซเบกิสถาน ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 19 มิถุนายนปี 65 นั่นเองครับ โดยโค้ชโย่งวรุษศรีมะฆะคนนี้จำเป็นต้องเตรียมแผนรับมือมาเลเซีย ทีมคู่ปรับสำคัญในกลุ่มนี้ให้ดี โดยมาเลเซียชุดนี้ถือว่าไม่ธรรมดา ทีมนี้มีพลังแฝง พวกเขามีนักเตะพรสวรรค์สูง ชื่อมาว่าลุกมานฮาคิมซัมซูดิน กองหน้าวัย 19 ปี เจ้าของส่วนสูง 170 เซนติเมตร ดีกรีจูบิแลโปรลีกลีกสุดทางแข้งเบลเยียม เขาคือ key man คนสำคัญของทีมณเวลานี้ โดยลุกมานฮาคิมซัมซูดินติดตาทีมชาติมาเลเซีย ตั้งแต่รุ่น U15 ปี จนถึงทีมชาติชุดใหญ่ เขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถมีเทคนิค มีพรสวรรค์สูงมากเลยนะ เป็นแข้งศูนย์ฝึกอะคาเดมี่ดารีที่ตั้งอยู่ในรัฐปะหัง พร้อมกับถูกส่งตัวไปร่วมฝึกซ้อมสโมสรเซเลโซซาก้าทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกเจลีกของญี่ปุ่น เขาถูกยื่นสัญญาอาชีพจากทางสโมสรเควีเคอร์ไทในศึกจูเบลโปลีกลีกสุดทางเบลเยียมตั้งแต่ก่อนวัย 18 ปี ตอนนั้นเขายังไม่สามารถจะสัญญาอาชีพได้ แต่ปัจจุบันลุกมานฮาคิมซัมซูดินได้รับสัญญาเควีคอใช้แล้ว และเขาก็ถูกส่งลงสนามประเดิมเกมแรกบนเวทีลีกสุดของทางเบลเยียมเป็นที่เรียบร้อยโดยการลงสนามไป 1 นัด ใช้เวลาในการลงสนามไปถึง 16 นาทีทั้งนี้ลุกมานฮาคิมซัมซูดินเป็นกำลังหลักสำคัญให้กับทางทีมชาติมาเลเซีย แทบจะทุกชุด เริ่มจาก U16 ปี U19 ปี U23 ปี และก็มาเลเซียชุดใหญ่ ยิงประตูในนามทีมชาติไปแล้วถึง 16 ประตู เขาคนนี้กำลังจะนำทีมชาติมาเลเซีย ลงสนามพบกับทางทีมชาติไทย ในวันที่ 31 ตุลาคม โดยลุกมานฮาคิมซัมซูดิน ยังตั้งเป้าที่ทำประตูทีมชาติไทยให้ได้อีกด้วยในครั้งนี้ โอ้โห เป็นว่างานนี้อย่าได้ประมาทเขาเป็นเด็ดขาดนะฮะซัมซูดินคนนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า MF มาโน่ดีกรีเยาวชนบาเยิร์นเลยนะ โดยมาโน่โปกิ้งกุนซือเยาวชนเยอรมันมีภารกิจเตรียมนำทีมชาติไทยลุยศึก AFF Cup 2020 ในช่วงปลายปีนี้ โดยมีเป้าหมายเดียวจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องทวงคืนแชมป์ถ้วยใหญ่ของเอเชียกลับมายังประเทศไทยจงได้ หนึ่งในนักเตะที่ถูกจับตาว่าจะเข้ามาเป็นแกนหลักสำคัญในแดนกลาง ทีมชาติไทยชุดใหญ่ยุคมาโน่โพกิ้งก็คือกสิดิตซีทฮาร์ก โดยมิดฟิลด์ลูกครึ่งไทยเยอรมันจากสโมสรโปลิศเทโร FC ซึ่งเขามีดีกรีเป็นถึงแข้งเยาวชนของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน เขาเป็นแกนหลักสำคัญแดนกลางกับทางเยาวชนบาเยิร์นมิวนิกหลายชุด ลงสนามไปมากกว่า 56 นัด โดยปัจจุบันกสิดิตซีดฮาร์ดคนนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก ลงสนามกับศึกไทยลีกในฤดูกาล 21 นี้ไปแล้วถึง 7 แมตช์รวมไปแล้วทั้งหมด 478 นาที ซึ่งทำไปแล้วถึง 4 แอสซิสต์นะฮะ มีส่วนสำคัญอย่างมากกับการขับเคลื่อนเกมของทัพมังกรโล่เงิน โดยกสิดิตซีดฮาร์ดเนี่ยมีสถิติยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ คือผ่านบอลทั้งหมด 153 ครั้ง สำเร็จ 129 ครั้ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 84.31% โดยชนะ 59 ครั้ง สำเร็จ 26 ครั้ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 44.06% ซึ่งที่สำคัญเขาคือแกนหลักพาโปลิศเทโร FC บุกถล่มบีจีปทุมพ่ายคาบ้านไปถึง 3-0 ในช่วงที่ผ่านมากันอีกด้วยนะ โอ้โหถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาจริงนะฮะ เพราะฉะนั้นได้มาช่วยทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นอะไรที่ very happy เป็นอย่างมาก และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 22 ตุลาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ